98.75 นะครับวิทยุชุมชนครับขอเชิญครับ
ท่าน กราบนมัสการพระสงฆ์ผู้เจริญทุกรูป ท่านประธานในที่ประชุม เจ้าหน้าที่ของกสทช.ทุกท่าน และเพื่อนผู้บริหารสถานี วิทยุ สถานี กระผมนายเตี้ยมงพา ผู้ได้รับมอบอำนาจบริหารสถานีวิทยุประเภทบริการชุมชน ชื่อคนบางปรงตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรา ครับ ซึ่งกระผมจะสอบถามประมาณ 4-5 ข้อด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับประเภทชุมชนนะครับ คือ ประเภทบริการชุมชนเนี่ยคลื่นความถี่ที่ใช้ อยู่เดิมนั้น จะใช้ต่อไปได้อีกหรือไม่ครับผมใช้อยู่ 98.75 เมกะเฮิรตซ์ ตามผังของ คลื่นความถี่ที่ทางกสทช.จัดมานั้น อำเภอเมืองฉะเชิงเทรามีอยู่ 5 คลื่น ที่บอกว่าใช้คลื่นความถี่นั้นได้ หมายความว่าให้คนใหม่หรือว่าคนเดิมที่จะต้องไปหาคลื่นใหม่หรือใช้คลื่นเดิมได้ นี่คำถามเรื่องคลื่นใช้คลื่นความถี่ ข้อที่2กับกรณีของ ใน เรื่อง ในแต่ละจังหวัดนั้นวิทยุประเภทบริการชุมชนเนี่ยนะครับมีได้กี่สถานี ครับคำถามข้อที่3ครับ กรณีมีผู้ขอใช้คลื่นความถี่ ที่ มากกว่าประเภทชุมชนเนี่ยในอำเภอเมืองเนี่ยถ้าเกิดมีคนขอใช้คลื่นความถี่มากกว่า1สถานีขึ้นไป ก็จะมีวิธีในคลื่นเดียวกันจะมีวิธีจัดสรร อนุญาตให้แบบไหนครับ ข้อต่อไปนะครับจำนวนกลุ่มคนของการขออนุญาตประเภท บริการชุมชน ที่เดิมนั้นมีตั้งแต่ไม่น้อยกว่า5คนขึ้นไป กรณีออกใบอนุญาตใหม่ขอใบอนุญาตใหม่ จะใช้กลุ่มคนเดิมเท่าเดิมหรือมากกว่าหรือจะมี รายละเอียด ในการ ให้ขออนุญาตประเภทบริการชุมชนแบบไหนอย่างไร ครับขอคำถามแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ขอเป็นประเด็นคำถามแรกว่าจริงแล้วทุกท่านก็คงกังวล คลื่นนะครับว่าจะยังได้ใช้คลื่นความถี่เดิมแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ต้องขอเรียนอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของคลื่นตามที่ผอ.ปริตาชี้แจงไว้เราจะทำแผนเนี่ยโดยไม่ได้ไบแอสอยู่กับความถี่เดิมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามดูว่ามันสามารถที่จะจัดสรรได้แบบไหนอย่างไรนะครับแต่กลับมาในประเด็นของท่านที่เป็นผู้ได้รับอนุญาตทดลองในประเภทชุมชนนะครับซึ่งในส่วนนี้เองยังถามว่าที่เราเคยมีการรับฟังความคิดเห็นเฉพาะกลุ่มกันเนี่ยท่านประธานเองก็เคยให้ แนวทางไว้แล้วนะครับ ว่าท่านให้ความสำคัญกับกลุ่มสาธารณะและชุมชนเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้สิ่งที่ถามว่าต้องได้คลื่นเดิมไหมอันนี้ก็อาจจะบอกว่ามันไม่มีการกำหนดว่าคลื่นความถี่เนี่ยที่ต้องได้เนี่ยมันต้องเป็นอย่างเดิมนะครับ นี่ก็คงอาจจะต้องกลับมาว่าถ้าหากว่าในจังหวัดนั้นมันไม่มีความถี่ที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ขอ ในส่วนของชุมชน เราอาจจะพิจารณาจัดสรรหรือใกล้เคียงกับคลื่นความถี่เดิมที่มันสามารถทำได้นะครับ ก็คงอาจจะยึดอ้างอิงไว้กับตามแผนที่เรามีการกำหนดไว้ก่อนนะครับ กลับมาในเรื่องของว่าในแต่ละจังหวัดมีกี่สถานีนะครับ ในประเด็นนี้ก็คงต้องเรียนว่าตามที่เราเคยไม่ได้มีการโฟกัสกลุ่มกันไป บอกว่าในส่วนของ การจัดสรรเนี่ยตามกฎหมายบอกว่า25%เนี่ยเราจะจัดสรรแบบไหน ในแต่ละจังหวัดหรือเป็นภาพรวมทั้งประเทศนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะบอกว่าถ้าหากว่าจัดสรรในระดับภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองมันไม่ได้เป็นข้อจำกัดนะครับ เป็นการกำหนดว่าในแต่ละจังหวัดเองมันต้องมีสาธารณชุมชนกี่สถานีนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละชุมชนด้วย แต่อย่างไรก็ตาม วันนี้เรามีข้อมูลของกลุ่มแบบ สำคัญกับกลุ่มนี้ ต้องมีการกำหนดคลื่น พัน กำหนดในส่วนของยี่ ไว้สำหรับสาธารณชุมชนไว้อยู่แล้วครับในส่วนนี้ก็คือตามกฎหมายต้องรองรับกับทุกท่านกับท่านไว้ก่อนนะครับ ประเด็นถัดมานะครับ หากว่า มีการยื่นเข้ามาในจังหวัดเดียวกัน มีมากกว่า1คลื่นที่เขาเข้ามาเป็นลักษณะของการ ให้บริการชุมชนนะครับ แน่นอนครับแต่หากว่าตามประกาศของการพิจารณา สำหรับอนุญาตชุมชนนะเอง เรื่องของการคัดเลือกนะครับ ก็คือพิจารณาตามความเหมาะสม อาจจะต้องมาดูกันว่าในพื้นที่นั้นนะครับ ว่าลักษณะของการดำเนินการของท่านมีประวัติการแบบไหนอย่างไร ก็คือเป็นเรื่องของท่านก็พิจารณากันเองในสองสถานีนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการประมูลนะครับ ในเรื่องของพิจารณาความเหมาะสมกันว่าตกลงแล้วใครจะมีความเหมาะสมในพื้นที่ตรงนั้นมากกว่านะครับ แต่เท่าที่ข้อมูลที่เรามีกันอยู่ณวันนี้นะครับ ดูแล้วเนี่ยชุมชนเองไม่ได้มีข้อมูลในการทับซ้อนในเชิงพื้นที่ในการใช้คลื่นความถี่นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นในส่วนของประเด็นคำถามที่อาจจะชี้แจงกับท่านใน ท่านนี้นะครับ ลำดับถัดไปนะครับที่ ลงชื่อไว้นะครับใน การสอบถามในห้องนี้นะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับ จาก สมาคมสื่อช่อสะอาดครับเรียนเชิญคุณสุทนกล้าการขายครับ
ขอบคุณครับ กราบเรียนท่านกสทช ท่านอนุกรรมการผู้บริหารกสทช และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมสุทนกล้าการขายวันนี้ผมมี คำถามอยู่2คำถามเล็กนะครับแล้วก็เป็นข้อเสนอแนะ4ข้อนะครับ ข้อ1นะครับอยากให้ทาง ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านกสทชนะครับว่าที่ให้มีการทบทวน นะครับในเรื่องของแผนความถี่วิทยุกระจายเสียงในระบบ FM ใหม่ นี้ต้องขอขอบคุณ นะครับแล้วก็เห็นด้วยในการจัดสรรในครั้งนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เพื่อให้ครอบคลุม ผู้ประกอบการรายเดิมทั้งสองฝั่งได้ครบถ้วนก็มีความเห็น4ข้อนะครับอยากให้ใช้ การจัดสรรคลื่นความถี่อยู่บนหลัก ความโปร่งใสเป็นธรรมและหลักประโยชน์สาธารณะ นะครับมีสัดส่วนของภาคประชาชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลด้วยซึ่งในแผนความถี่ฉบับนี้ ยังไม่มีกรุงเทพและเขตปริมณฑล ทั้ง5จังหวัดนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับอยากให้มีการทดสอบด้านเทคนิค Field Tryout ให้สิ้นสงสัยทั้งแบบจำลองและก็ภาคสนามนะครับ ส่วนข้อ3อยากให้สร้างสถานีวิทยุกระจายเสียงคุณภาพเพื่อเป็นโมเดลทิศทางของการพัฒนาอุตสาหกรรมกิจการกระจายเสียงซึ่งเรามีตัวอย่างมาแล้วนะครับจากทีวีดิจิทัลเราไม่มีโมเดลเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่เข้าสู่ขบวนการประมูลนั้นไม่ทราบทิศทางหรืออนาคตที่ชัดเจนทำให้เกิดการล่มสลาย นะครับ ของทีวีดิจิทัลอย่างที่เห็นดังนั้นวิทยุกระจายเสียงไม่อยากให้เกิดเป็น ซ้ำ ขึ้นมาอีกนะครับส่วนกรณีที่4เรื่องการป้องกันการละเมิดสถานีหลัก239สถานีที่มีใบอนุญาต อายุ5ปีตั้งแต่ปี2565ถึง2570และก็เพื่อที่จะเยียวยาสถานีที่ ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปต่อนะครับคุณอยากจะเสนอว่าในช่วง ที่ สร้างจะมีสถานีใดมาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกับทางกสทช.ในขณะเดียวกันก็เป็นการเยียวยาสถานีทดลอง ไม่ต้อง ให้มีกรณีอย่างที่เกิดมานะครับผมมีคำถาม2ข้อนะครับการจัดสรรคลื่นเนี่ยนะครับจะจัดให้ชุมชนหรือธุรกิจก่อน นะครับ คำถามที่2นะครับ การประมูล พร้อมกันครั้งเดียวทั่วประเทศจากส่วนกลางหรือกระจายตามภูมิภาคครับมีคำถาม2ข้อขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณทางคุณสุทนนะครับในเรื่องของหลักการการจัดสรรก็ตามที่ทางผอ.ปริตาคงได้มีการชี้แจงไปแล้วนะครับว่าแน่นอนครับข้อมูลในวันนี้อาจจะไม่มีในส่วนของทางกรุงเทพและปริมณฑล นะครับตามแผนความ ในส่วนนี้ก็อาจจะ รับความคิดเห็นในส่วนนี้ว่าถ้า ของแนวทางที่เป็นเงื่อนไขตามที่ทางผอ.ปริตานำเสนอในเงื่อนไขที่3ที่4เมื่อกี้นะครับว่าอาจจะมีเพิ่มเติมในส่วนนั้นอาจจะต้องมาดูในรายละเอียดกันนะครับนอกจากนี้เรื่องของการทำ field trial อะไรต่างๆเดี๋ยวก็คงรับประเด็นในพวกนี้ไปนะครับเรื่องของการมีสถานีต้นแบบนะครับ กลับมาในเรื่องของประเด็นคำถามนะครับ ซึ่งการจัดสรรครับในส่วนนี้ถามว่าจะจัดสรรให้กับใครก่อนนะครับ ซึ่งตามแผนความถี่วันนี้ 2,779 นั้นหลักการก็คงกลับมาว่ากฎหมายกำหนดให้ร้อยละไม่น้อยกว่าร้อยละ 25 เนี่ย คือต้องจัดสรรแบ่งไว้ให้สำหรับบริการสาธารณะและชุมชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดำเนินการก็คือว่าถ้าตามโฟลว์ชาร์ตข้างบนคือเมื่อเรามีการออก แผนผ่านมีการออกประกาศเชิญชวน ก็คงต้องมีการดำเนิน